สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ กิจกรรมทดลองใช้นาฬิกากันน้ำเรืองแสงแบบปฏิทินคู่จากสวิตเซอร์แลนด์กำลังดำเนินอยู่ ทดลองใช้ หนึ่ง เดือนแล้วรับนาฬิกามูลค่า สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้า บาท ขอแสดงความยินดีกับคุณที่เห็นข้อมูลนี้และกลายเป็น วี ไอ พี ของเรา จำกัดเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น ชำระค่าส่ง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อเข้าร่วม เราจะส่งทางอากาศจากสวิตเซอร์แลนด์ถึงสนามบินกรุงเทพส่งตรงถึงมือคุณ เรารับประกันว่าสินค้าเป็นของแท้ ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบระดับสากล พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปี มอบประสบการณ์การใช้งานไร้กังวล นาฬิกาเรือนนี้ผสมผสานการออกแบบอย่างประณีตจากสวิตเซอร์แลนด์ มีคุณสมบัติกันน้ำและแสดงผลเรืองแสง ไม่ว่าช่วงเวลาใดก็ทำให้คุณดูสง่างาม จะส่งตรงจากโรงงาน มาพร้อมกับป้ายป้องกันการปลอมแปลงและใบเสร็จ สามารถรับบริการหลังการขายทั่วประเทศ จำนวนจำกัด โปรดสั่งซื้อทันทีเพื่อรักษาสิทธินาฬิกาของคุณ มาก่อนได้ก่อน รองรับการจัดส่งทั่วประเทศ จัดส่งภายใน เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากสั่งซื้อ มอบประสบการณ์การช้อปปิ้งที่สะดวกสบาย จนถึงตอนนี้เหลือไม่ถึง ยี่สิบ เรือน โอกาสดีๆ ไม่ได้มีบ่อย กรุณากรอกข้อมูลเพื่อเข้าร่วมทันที กิจกรรมนี้เป็นจริงและเชื่อถือได้ รองรับการเก็บเงินปลายทาง ให้คุณมั่นใจในคุณภาพที่เลือก